ท่านใดที่มาร่วม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชลบุรีนะวัดสวัสดีมงคลนะคะอำเภอแปลงยาว ชลบุรีนะ ก็จะมาถวายอาหารพระนะคะวันนี้ หลวงพ่อท่านจะทำการตัดรูปนิมิตนะตัดรูปนิมิตที่วัดนะคะ
ขอขอบคุณ
ก็เลย ญาติโยมก็พากันนำอาหารมาถวายนะ
คณะ นะครับที่มาร่วม ทำบุญ นะครับและเจ้าภาพโรงทานนะครับก็ขอขอบคุณ นะครับขอขอบคุณ นะครับ สำนักสงฆ์ก็ ผมเป็นตัวแทนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ
นะคะ อันนี้ก็เป็นศาลานะเป็นศาลารวมนะศาลารวม
ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่ มาร่วมนะครับมาร่วม
ซึ่งก็ยังเป็นวัดที่ยังไม่เจริญนะ
นะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ
ก็มีสาธุชนมา
นะครับตามอัธยาศัยนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเดินทางมานะครับ
นำอาหารมาถวายพระนะ
ก็ที่ได้นะครับด้านในนี้ นะครับด้านในนี้เลยนะครับท่านใดที่
ฮัลโหลคุณมารี สวัสดีค่ะ
เดินทางนะครับที่ยังไม่ได้ออกมานะครับเชิญด้านในนี้ได้เลยนะครับ
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็น ญาติโยมนะคะ
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับกับ เจ้าภาพโรงทานนะครับเจ้าภาพโรงทานทุกท่านนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นอาหารที่ ญาติโยมนะคะนำมาถวายพระนะคะ
ครับเชิญนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้องสาวนะน้องสาว
ท่านใดที่
สุดสวยทั้งสองคนเลย
ครับ
ค่ะ
ถวายนะครับจะช่วย
นี่จะเป็นอาหารนะถวายพระ
ครับอยู่ด้านในนี้พอดี ข้างนอกมันไม่สะดวกนะครับก็เลยอยู่ข้างใน
เดี๋ยวพาไปดูโรงทานนะคะโรงทานข้างนอกนะ
มุมลุก นะครับคุณแม่เชิญไป
อันนี้ก็จะเป็นโรงทานนะคะญาติโยมมาทำโรงทานกันนะคะ อันนี้เป็นกระเพาะปลา กระเพาะปลาค่ะ กระเพาะปลาอุ่นๆเลย ต่อไปพาเดินชมก่อน ขอโทษนะคะขอโทษนะขอโทษนะคะ สถานที่ก็คับแคบนิดหน่อยนะ
ครับขอ อนุโมทนาบุญนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ขนมปัง
แม่ลำตัวนะครับ
เป็นขนมปังอร่อยนะ
ด้วย
นี่ค่ะหยิบมาแล้วนะหยิบมาแล้วนะนี่ อันนี้ก็เป็นโรงทานนะคะ
ทุกท่าน
ผัดไทยน่าทานมากเลยค่ะ แม่ค้าก็สวยนะคะ สวยแล้วใจบุญด้วย
โมทนาบุญนะครับ
สวยไม่ได้ขายความอร่อย
ทั้งสวยทั้งสวยทั้งอร่อยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ไม่อยากได้งั้นอยากได้เงิน
งวดนี้เอาไปเลย 11
หนึ่งหนึ่ง
กลายเป็นนะมานั่งมาให้หวยซะแล้ว
ปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาล
อร่อยหรือเปล่าจาหนูวันดี
ค่ะ
อร่อยนะ
เสื้อขาวค่ะ
นะคะ มาต่อมานะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลอดช่องนะคะลอดช่องไทยนะ โอ้โห สาร นะคะ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว นะคะมาทำโรงทานกัน มีผู้ใจบุญนะคะใจบุญนะคะนี่ดูสิมาทำโรงทานนะคะขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนิมิตนะคะเป็นรูปนิมิตนะนะคะ เป็นรูปนิมิตนะ เดี๋ยว จะทำพิธีตัดรูปนิมิตแล้วก็ฝังรูปนิมิตนะเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ตอนนี้สาธุชนก็มาปิดทองนะคะปิดทองรูปนิมิตนะคะ
พี่เล้งก็มันไม่
นะครับต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับเป็นโรงทาน
ตลาด
นะครับวัดสวนที่ดินนะครับ
แก่
ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยครับ ท่านที่ขึ้นมาครับรถได้มาครับดู
เนี่ยนะคะทางแคบทางแคบ รอแป๊บ
สะดวกเลยนะครับสะดวกเลยนะครับ
นะคะ
อย่าปูมาเอาเตรียมมาถวายพระหรือยังครับ
อันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเดินมาชมสถานที่ด้านนอก